เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมมาเจอกันใหม่ในคลิปนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีรับอนันต์นะครับใกล้จะง่วงนอนเต็มที่แล้วนะครับผมจริงคราวนี้มีคนออกไปเยอะนะฮะแต่เราไม่เป็นไรฮะช้าหน่อยก็ค่อยว่ากันจริงก็ทำหลายอย่างทำไม่ทันนะครับ ใน Binance นะครับผมร่วมมือกับเป็น partner กันนะครับผมในกลยุทธ์นะครับผมการวางกลยุทธ์ของ YG Entertainment นะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมที่ วาย จี กำลังมองไว้นะครับคือการสร้าง Ecosystem Friendly นะครับผมคือ สังคมที่มีเป็นพันธมิตรกันนะครับผมหรือร่วมกันอย่างมีความสุขนะมีทั้ง Big Bang นะครับผม Big Bang Pink นะครับผม Winner นะครับ iKON นะครับ เอ เค เอ็ม เอ็น ยู นะครับผม Jaser นะครับผมก็ว่ากันไปนะเรียกวงไหนผิดจะอย่าด่ากันนะครับผม ในส่วนของ K-pop นะครับผมที่เขาพยายามดันนะ ซี อี โอ เขาพูดเสมอนะครับผมว่าแผนของเขาเนี่ยคือการที่เราจะสร้างการรับรู้นะครับผมแล้วก็ เอา innovative นะครับผมร่วมกับ eco friendly นะครับผมในส่วนของการสร้าง NFT ecosystem ขึ้นมานะครับผมในส่วนของ collaborate นะครับหรือร่วมมือกันนะครับ collaboration นะกับตัว Binance นะครับผมซึ่งมันเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างความภักดีของ loyalty นะครับผม loyalty ของคือความภักดีนะแล้วก็ ธุรกิจที่สร้างโอกาสสำหรับทั้งสองฝ่ายนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันจริงๆนะเพราะว่า NFT ที่สร้างมานะ วาย จี ก็จะได้รับผลประโยชน์นะ Binance ก็ได้รับผลประโยชน์เหมือนกันนะครับผมซึ่งทั้งสองส่วนก็เป็นหนทางแห่งการได้เงินอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ได้มีอะไรที่ดูยุ่งยากจนเกินไปนะ อันต่อมานะครับผมสำหรับตัวข่าวนะครับผมที่เป็น Binance and Netmarble นะครับร่วมมือกันนะฮะอันนี้เป็น strategic plan partnership นะ ที่เขาจะสร้าง Global Play to Earn นะครับ NFT ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะทั้งสองอันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคุยกันมานานแล้วล่ะเพียงแค่ว่าเขาดูผลตอบรับของตัวเกม Play to Earn ออกมานะครับผมซึ่งเขาพยายามตัดส่วนต่างๆออกนะที่เป็นปัญหานะครับผมแล้วก็พยายาม <coughs> สร้างสรรค์นะครับผมตัวเกมที่ออกมาในปัจจุบันที่จะออกมาในอนาคตนะที่ตอนนี้เราเห็นภาพนะครับผมจะโชว์ให้ดูนะ สิ่งหนึ่งที่ Netmarble ทำนะครับผมและชัดเจนก็คือ Golden Bros นะครับที่จะมี Pre-sale ใน Binance นะติดตามผมนะครับผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งนะครับผมที่ผมเชื่อว่าทุกคนนั้น สามารถได้รับผลประโยชน์จากสิ่งนี้แน่ๆนะครับผมในส่วนของ ซี อี โอ นั้นเขากล่าวไว้ว่า Netmarble นั้นเป็นผู้ที่เอ่อเดี๋ยวนะขออภัยฮะ อ๋อใช่เอ่อ Head of Binance นะครับผม Global Head ของตัว Binance กล่าวว่า Netmarble นะมีศักยภาพนะครับใน การสร้างสรรค์นะครับผมเบื้องหลังของอุตสาหกรรมเกมนะครับหรือเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังของอุตสาหกรรมเกมแล้วเขาทำงานเนี่ยเรื่องพวกนี้มานานมากนะครับผมพวกเราถึงอยาก support เขานะครับในการสร้าง Gaming Entertainment Industry นะครับผมขึ้นมานะตัว Netmarble นะครับผมตัว กำเนิดเกิดมาในปี สองพันสิบสี่ นะครับผมที่เรารู้จักกันจริงๆก็คือ Miss Legendary Sin นะครับผม Grand Cross นะครับ Blade and Soul Revolution นะครับผม บ้านเราอาจจะเล่นเกมเศรษฐีก็ว่าไปนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นนะครับผมและ ซี อี โอ เขาพูดถึงนะครับเขาบอกว่าเขาก็แบบเฮ้ยเขาพูดออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่า มันน่าจะเป็นอะไรที่ ไม่ไม่ไม่ถ่อมเขาไม่ถ่อมตัวนะเขาบอกว่า สิ่งที่เขายินดีมากในการร่วมมือครั้งนี้เนี่ย Binance เนี่ยเรารู้สึกว่าความสำเร็จจะอยู่ใกล้เราแค่เอื้อม <laughs> แล้วสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือในอนาคตเราจะได้เล่นเกมที่เป็น Joy and Fun คือเล่นสนุกแล้วมีความมีความสุขกับมันนะครับผม เรามาดูตัวอย่างเกมที่ Netmarble จะ launch ออกมาในตัวของ Binance นะ Pre-sale นะครับผมจะออกมันปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าวันไหนแต่เมื่อมันออกมาผมจะเอามาให้คุณดูทันทีนะครับผม
You can take my legs up.
อันนี้เป็นค่อนข้างที่เป็นกาวอย่างมีคุณภาพนะสำหรับผมผมมองกันนะครับ เพราะว่าตัวเกมต่อสู้เป็น อ่า ทรี วี ทรี นะครับผมคือ สาม สาม ต่อสู้กันนะครับผมแล้วเป็นเกมยิงนะ แล้วก็ดูเหมือนจะเล่นไม่นานนะครับผมแต่น่าจะทำให้รูปแบบของเกมนั้นไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ซึ่ง โอกาสที่จะมาเข้าถึงนะครับใน Android iOS พี ซี นะครับผมแล้วก็สามารถเล่นในตัว เอ พี เอ็กซ์ นะครับผม เอ พี เค นะของตัว ไอตัว ไอตัว Nox หรือตัว BlueStacks ได้นะครับผม เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้นะ สิ่งที่ ซี อี โอ เขาพูดนะครับผมอย่างหนึ่งก็คือที่ผมสนใจนะคือ เขาบอกใช้คำว่า second reality นะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะมันจะเป็นเอ่อเป็น เอ่อ virtual reality ที่เกิดขึ้นอีกส่วนหนึ่งที่เขาจะสร้างขึ้นมานะครับผมและตัวที่เขาจะสร้างสรรค์ออกมาในอนาคตเนี่ยมีอีก ยี่สิบ new ไอ พี title นะครับผมหรือเอาง่ายๆคือว่ามีอาจจะมี ยี่สิบ เกมที่จะออกมานะครับผมและเขาใช้ ไอ พี หลักของบริษัทเขานะเอาง่ายๆต้นทุนแทบจะไม่ได้เสียไปโดยประโยชน์นะครับผม ที่น่าจะจับตามองสองส่วนนะครับคือ ยี่สิบ เกมที่เขาจะออกมา Play to Earn เป็นยังไงนะครับกับ Metaverse ที่เขาจะสร้างออกมานะครับผมอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งไม่มากก็น้อยนะใช้คำนี้นะครับผมซึ่งโอกาสในการร่วมมือกันของบริษัทของ Metaverse ในโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะต้องดูว่าต่อไปว่าเขาจะสร้างสรรค์ในรูปแบบไหนนะครับผม อีกอันหนึ่งที่ Netmarble มีมีอยู่ในมือนะครับคือตัว เอ ทรี Still Alive นะครับผมซึ่งผมมองว่าตัวเกมนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนเป็น NFT โดยตรงนะครับหรืออาจจะมีสร้างสรรค์ในรูปแบบอื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจไม่ชัวร์นะครับผมต้องดูข่าวจริงๆอีกทีนะครับผม เมื่อไม่ชัวร์เราก็ไม่อยากจะพูดถึงมันนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้นะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นอันหนึ่งที่คุณมีโอกาสได้เป็นต้นน้ำนะครับ ไว้เจอกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับ